พระอาจารย์ครับที่พระอาจารย์เคยสอนว่ากรรมเนี่ยมันให้ผลไม่ผิดตัว มันแปลว่าอะไรครับพระอาจารย์
คำว่ากรรมนี่นะ กรรมนี้เกิดขึ้นจาก เราเองนะ เราไปกระทำไว้ภพไหนชาติไหนไม่รู้ แต่เวลาให้ผลเนี่ย มันให้ผลไม่ผิดตัวนะ แต่อาจจะผิดภพผิดชาติกันบ้างเวลา ก็อาจจะผิด แต่ตัวของเราเนี่ยสร้างไว้แล้วเราจะไปเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ย กรรมจะตามให้ผล อยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้แปลว่าถ้าผมทำกรรมดีเอาไว้กรรมดีก็จะตามมาให้ผลกับผมใช่ไหมครับ
ก็เช่นเดียวกัน ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ได้ทำดีเอาไว้ความดีอันนั้นก็จะตาม มาสนอง เมื่อมาถึงตัวเราแล้วเนี่ย เราอยากได้หรือไม่อยากได้เขาไม่รู้นะ เขาต้องทำให้เรา ไม่ว่าจะเป็นความชั่วไม่ว่าจะเป็นความดี ต้องเกิดขึ้นกับตัวเรา เขาเรียกว่ากรรมสนอง กรรมตามล่า กรรมตกแต่งนี่มีหมดนะ เรื่องของกรรมนี่นะ ไม่มีที่หลบซ่อนไม่มีที่ หนีเขาไม่พ้นอะ ต้องใช้ซะก่อนถึงจะพ้น ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมใหม่ไว้มันก็ไม่มีกรรมตามมาแหละ ในเรื่องของกรรมมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเลย เราก็โทษคนนั้นบ้างโทษคนนี้บ้างด้วยความไม่รู้ ที่ไหนได้มันเกิดจากอดีตชาติหลายๆชาติเพิ่งมาให้ผลชาตินี้เอง การโทษของเราก็มั่วไปอย่างนั้นแหละ แต่ที่จริงความเป็นจริงมันเป็นผลจากการที่เราสร้างไว้หลายๆชาติ ถ้ารู้แล้วก็พากันหยุดเสีย หยุดเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายสร้างแต่สิ่งที่ดีๆเกิดไปภพหน้าชาติหน้า สิ่งที่เราสร้างไว้ดีๆก็จะเจอแต่ผลที่ดีๆ
อย่างนี้แสดงว่ากรรมที่มันน่ากลัวเนี่ยมันน่ากลัวด้วยเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าเราทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้เราจะต้องได้รับผลของมัน
เป็นเช่นนี้มาตลอดนะ
ขณะเดียวกันก็คือว่าเวลามันออกผลเนี่ยเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปด้วย
ไม่รู้
เพียงแต่ว่าเราได้รับสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
แล้วสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็เกิดจากการกระทำในอดีตของเรา
ใช่
สาธุครับ
เมื่อ